สวัสดีค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ <laughs> หลังนวดเสร็จก็มาเดินเล่นกันเนาะ มาคุยกันนะคะ นะคะ มาดู นะคะว่า เนี่ยหน้าร้อนเนี่ยของประเทศเนเธอร์แลนด์ เด็กๆจะลงมาเล่นน้ำกัน เห็นไหม เต็มเลยฝั่งนู้น ให้เด็กลงมาเล่นน้ำกัน เพราะว่า เด็กเขาร้อนนะคะ เด็กที่นี่ ร้อนนิดร้อนหน่อยเขาก็ไม่ไหวละ ร้อนหน่อยร้อนมากกว่าบ้านเรา นี่ร้อนก็คือร้อน แต่เด็กที่นี่ร้อนก็คือร้อนมาก ร้อนมากของเขานะ สามีให้อาหาร ให้อาหาร ให้อาหารสวานก็คือหงส์ เฮ้อ นะคะ Ben hier. Ben dichtbij jou. มองหาภรรยา นะคะ เด็กมันเสียงดังสงสัย คงจะไม่ค่อยดี เพราะเด็กบางทีเนี่ยเขาก็เครียด มันร้อนเปล่าก็ไม่รู้หลายวันแล้ว นะคะ อ๋อ คน ฮัลโหล หมามันวิ่งเล่น อ๋อ วิ่งเล่น เจ้าของก็ ตกใจว่าหมาหนีไปไหน นะคะ ไม่ได้ใส่นี่ให้เขา ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ปลอกคอไงเขาก็วิ่งไปเรื่อย เจ้าของก็ตกใจ เจ้าของตกใจว่า เฮ้ย เฮ้ย มึงจะวิ่งไปไหน <laughs> วิ่งไปไหนกลับมา เราก็ตกใจไปด้วย ทำไมเสียงดังจัง ปกติคนที่นี่เขาจะไม่เสียงดัง เขาจะเสียงเบาๆ แต่เสียงดังทีก็ตกใจนะ <laughs> ไม่เคยได้ยินนะ เสียงดังนะคะ วันนี้สุกายก็พอนวดเสร็จนะคะ นวดลูกค้าเสร็จ1 ชั่วโมง เดี๋ยวสุกายก็เตรียมยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นเสร็จก็ทานไปนิดหนึ่ง ก็สามีก็เล่นเกมงูอยู่ก็บอกเดี๋ยว <laughs> เอาไปเดินเล่นกัน โอเค ก็ออกมาเดินเล่นกัน แล้วนี่เขาก็ให้อาหารนกอยู่นะคะ เห็นมาให้สามีมา ให้อาหารหงส์ไม่ใช่นกนะคะ ให้อาหารหงส์นกก็มาด้วยนะคะ อุ้ยแต่มันร้อนนะนี่ มันร้อนจริงๆ ไม่ใช่ร้อนเล่นๆ ร้อนแล้วเราจะเพลียมากเลย กลับไปอยู่เมืองไทยต้องสวดมนต์เยอะๆ บ้านก็หลังน้อยหนึ่ง หลังติดเดียวเอง ต้องติดแอร์ ต้องปลูกต้นไม้เยอะๆเนาะ <laughs> ถึงจะอยู่ได้นะ ถ้าปลูกต้นไม้น้อยๆนี่อยู่ไม่ได้นะนี่ ต้องปลูกต้นไม้เยอะเพื่อที่จะให้มีร่มเงานะคะ ให้มีร่มให้มีเงา ให้มีแดด ให้แดดส่องมา ถ้าแดดส่องมา ต้องมีต้นไม้ ให้มีออกซิเจนใช่ไหม ให้มีออกซิเจน ไม่มีออกซิเจนนี่อยู่ยากมากเลย มาร้องเพลงกันดีกว่า โอ้ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดปาใจงามยิ่งกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้านี่เมืององอินไม่ทวินใหญ่ดี ลบลี้นี่เทวดาแล้วมาลงเพลินเดินอยู่ในโลกามนุษย์ได้นอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเกินคำจัง ปากก็คิ้วข้าง ตาหูแลดูเหมาะสม อกตึงพึงพายุให้ชายไม้ชม บัวตูมแต่งตึงมันมีใครกลึงให้สองเต้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทั้งกาย ใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าชมสร้างบุญไหนได้จะมานอนชม เพียงแม่วอมเหรอ
Yeah.
ไม้เส้นผมถ้าได้ชม คงนับว่าบุญ นะ ลาลาลาตัวตรงเลยว่ากินมาอิ่ม กิน ท้องอืดไปหมดละ ยำวุ้นเส้นกับอะไรวะ มัน patat อบ <laughs> ยำวุ้นเส้นกับ patat อบ
Patat op?
Patat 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 bakken อะ
Ja.
Zeg maar patat op.
Ja, patat op.
Ja.
Je hebt het laatst opgegeten.
Ja. โอ้ยมันจะอืดมันจะฟู
Ja.
อิ่มมาก
Wij maken altijd ook veel, hè?
<laughs> Ja. เออ
Niet een klein beetje, nee.
เออ Nee.
Hele grote, bijna hele zak.
Ja. Alles, alles. Moet eten. Alles op één keer.
Niet, hè? Je kunt het ook terugdouwen in de vriezer.
Ja.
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 Dan gaan ze niet, hè?
Ja.
Gaan ze eten, eten, eten.
Ja. <laughs> เย้ สามีวานสาเอเอเอฉันเอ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 ซาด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 า ลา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  กี่นาทีแล้วคะ ดูสิ มองไม่เห็นตัวเลขเนี่ย 7 นาที 45ละ Bijna bijna 8 minuten นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ คิดเงินให้ได้เงินนะคะ คิดทองให้ได้ทองนะคะ คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะคะ ร่ำรวยตามเงินของประเทศที่ท่านอยู่เลยนะคะ ตามค่าเงินเลยนะคะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้านนะคะ นะคะ ทุกท่านนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> โอเคนะคะ โอ้ย กี่นาทีละ เอ้ยยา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